เห็ดดินค่ะ สวยค่ะสวย รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะมีดวงกับเห็ดดินค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันในป่าเห็ด ป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ ป่าแห้งมาก แต่มีเห็ดค่ะ เครมล่ะ ได้มาละห้าดอกค่ะ ป่านี้รู้สึกจะมีเห็ดดินสีนี้ เยอะค่ะ เยอะ เนี่ยสี แดงอ่อนๆ ส้ม กะปิ เนี่ยสีแนวเนี้ย ส้มแดงกะปิ ดูดอกนี้ นี่โอเค นี่ดอกนี้สวย ดอกนี้ล่ะ อือหือสวยค่ะสวย นี่ วันนี้เครมล่าสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ อันนี้ล่ะ อุ้ยเหมือนจะเจอเห็ดปลวก เห็ดดินด้วยเห็ดปลวกด้วย เดี๋ยวขอเห็ดปลวกก่อนละกัน นี่ เห็ดปลวกดอกแรกของปี อือหือนี่ สวยมากเลย ขายาวมาก เห็ดปลวกดอกนี้ ริมควีบลิง ตามด้วยนี่เลย เห็ดดิน ใกล้ๆกัน เห็ดดินสีกะปิ ส้มดอกงามๆ อันนี้แก่เกิน อันนี้อะไรไม่รู้ อันไหนไม่รู้จักเราไม่เอา ดอกนี้ขอดูนิดนึงนะ อะไรไม่รู้ ต้องขุดขึ้นมาดู เออ อันนี้ก็เห็ดดินค่ะ เดี๋ยวค่อยหยุดตัดขาทีเดียวนะวันนี้ วันนี้ขอเก็บแบบนี้ไปก่อนนะคะ เอ๊ะ จริงๆดอกนี้มันคือเห็ดปลวกนะเนี่ย เห็ดปลวกที่หมวกมันแตก เห็ดปลวกชัดๆเลยเอาสิแบบนี้ แบบนี้เอา นี่ก็อีกดอกหนึ่งเห็ดปลวกเหมือนกันเกือบพลาดนะเนี่ย ดีนะที่เอะใจ นี่ก็เห็ดปลวกตูมๆเลยเนี่ย ตั้งสามดอกนะ เผลอๆเดี๋ยวอาจจะเจออีกค่ะเห็ดปลวกอุ้ยดีใจวันนี้ได้เห็ดปลวก ดูความใหญ่บลูเบอรี่ ใหญ่และดก แต่ว่าเราจะไม่เอาบลูเบอรี่นะ นี่เราจะเอาปลวกค่ะเห็ดปลวกริมควีฟลิงสวยๆเลย เกิดในดงบลูเบอรี่อืม นี่ก็คือเห็ดปลวกค่ะ ริมควีฟลิงตูมๆกำลังน่ากินเลยรุ่นนี้ ลงตะกร้าเลย เจออีกแล้วเห็ดปลวกหนึ่งสองสามสี่ดอก ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้เลย อืมญาติเขาอยู่นี่นี่เองนี่ เห็ดปลวกมันแตก อาจจะเป็นเพราะมันแห้งไง มันแห้งอ่ะมันก็เลยแตก ยังไม่แก่นะกินได้ทุกดอก บานแล้วแต่ว่ายังไม่แก่ อุ้ย ขา ขาเปราะ นี่ก็คือเห็ดปลวก เห็ดปลวกเห็ดปลวก อืมดีใจสุดๆวันนี้ได้เห็ดปลวก กลับมาที่เห็ดดิน เจอเหลืองแห้งๆ แห้งมากเลย แห้งจนไม่รู้จะแห้งยังไง อัปเดตตะกร้าค่ะ นี่นะคะลักษณะป่าในวันนี้ ก็จะเป็นสนเปลือกส้มซะส่วนใหญ่นะคะทัน ป่าเพิ่งถูกโค่นไปค่ะ ส่วนนี้ก็โกรนนะคะ ข้างหน้านู่นโล่งๆนั้นก็ถนนค่ะ เห็ดดินอีกแล้ว นี่ สวยค่ะสวยแน่น ข้างหน้านี้เห็ดอะไรเอ่ย ขอดูนิดนึง เห็ดอะไรวะ โอ้เห็ดไม่รู้จัก แล้วก็นี่ก็เห็ดดิน มันมีเห็ดนะ มันมีเห็ดนะ ถึงจะแล้งก็มีเห็ด เออ อันนี้แก่ไปนิดนึง ไม่เอา เจ้าเหลือง อยู่ใต้หญ้าค่ะ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลย ดอกนี้ล่ะ อืม ขึ้นมาไม่ได้ มันติดกิ่งไม้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็นี่อีกดอกนึงเนี่ย เออ สองดอกติดกันนะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ สองดอก ติดแน่นมากเลย นี่ อ่ะ อัปเดตตะกร้าล่าสุด มีเห็ดดิน เห็ดปลวก แล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ อันนี้ผึ้งเนยค่ะ เออ ใช่ ผึ้งเนย ผึ้งจะแห้งยังสวยอยู่นะคะ ยังกินได้อยู่ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียวนะคะ สวยค่ะ สวย รุ่นนี้สีเขียวค่ะ เกรินเครมล่ะ เกรินแปลว่าเขียว อร่อยนะรุ่นนี้ อุ้ย หมวกหลุด <laughs> หมวกหลุดค่ะ หมวกหลุด หาออกค่ะ หาออก ตอนนี้เราก็เดินมาทะลุถนนในป่าอีกเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามถนนนี้ออกไปเรื่อยๆ จนถึงถนนใหญ่ แล้วก็เดินไปหารถค่ะ ก็ค่อนข้างไกลอยู่ค่ะ สมบูรณ์แบบที่สุด สีกะปิ สวยจริงๆค่ะ ดอกนี้ ชนะเลิศวันนี้ นี่ นี่ สวยสวย สวยมากเลย ชุ่มด้วย ยังไม่แห้ง สองดอกนี้สมบูรณ์มาก เดี๋ยวมีอีก อีกดอกหนึ่ง ตูมๆเลยตรงนี้ สามดอกค่ะ สีเดียวกัน คิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกับดอกเมื่อกี้นะ เนี่ย เนี่ย ผึ้งเนย นี่ ว้าย อันนี้พรุนเลย พรุนเลย พรุนเลย ไม่เอา ดอกนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ นี่นะคะ สีใต้หมวกก็จะเป็นสี สีเนยนะ สีเหลืองอร่ามเลย เอาค่ะ ยังเอาได้อยู่นะ นี่ อีกดอก อีกดอก โอ้โห ดอกนี้งามมาก งามมากๆ เครมล่าดอกนี้ อวบ ชุ่ม มีน้ำหนัก นี่ จะถึงแล้วจริงๆเนี่ย เจออีกค่ะ ระหว่างเดินออก นี่ ผึ้งเนยอีกแล้ว นี่ โอ้ ชุ่มด้วย เครมล่ะ สี สี สีกะปิ คิดว่านะ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นผึ้งเนยอีกแล้ว นี่แสดงว่ามันมาช่วงที่ฝนตกชุก แล้วพอฝนหยุดตก มันก็เริ่มแห้งมาเรื่อยๆเนาะเห็ด แต่วันนี้ก็โชคดีนะ ได้หลายดอกอยู่อะอ่ะ ถึงถนนใหญ่ละ ทีนี้เราก็จะเลี้ยวซ้าย เดินย้อนกลับไป ไปยังจุดที่จอดรถนะคะ ก็ห่างจากที่นี่ประมาณ สามร้อยเมตร คิดว่านะ ถือเป็นการมาเดินออกกำลังกายนะคะ ได้เห็ดก็เป็นกำไร ไม่ได้เห็ดก็ได้ออกกำลังกายนั่นเองเนาะ